เวลา 19:30 น.วานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โดยโรงเรียนเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 แบบสหศึกษา ได้สนับสนุนและพัฒนากิจกรรมต่างๆ มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One เมื่อปี 2550 ตามหลักการ 3ก 3ย และแนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ ให้กับสมาชิก เพื่อรู้เท่าทันปัญหายาเสพติด ทั้งยังจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One มีสมาชิกอาสาสมัครแกนนำประจำศูนย์เพื่อนใจ ซึ่งได้รับการอบรมจากวิทยากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ เรื่องการให้คำปรึกษากับวัยรุ่น เพื่อให้มีภูมิรู้ ภูมิคิด และรับฟังปัญหา ชี้แนะให้คำแนะนำได้ตรงจุด ด้วยความเชื่อว่า เพื่อนคือมิตรที่ดีที่สุด ในการช่วยเหลือกันและกันในเรื่องต่างๆ ภายในศูนย์เพื่อนใจยังมีเครื่องดนตรีและพื้นที่ร้องเพลง หรือเต้น Cover Dance จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดนครสวรรค์ ที่น้อมนำแนวทางโครงการมาดำเนินการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ภายใต้วิสัยทัศน์ เยาวชนคนนครสวรรค์ เก่ง ดี มีสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และกลยุทธ์ เด็กนำ ผู้ใหญ่หนุน ชุมชนมีส่วนร่วม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบทุนโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One แล้วพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 6 พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One ของโรงเรียน และสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัด สำหรับชมรม To Be Number One ของโรงเรียนมีกิจกรรมเด่นคือ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในรูปแบบพี่ดูแลน้อง เพื่อนคู่คิด มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะการร้องเพลง มีการประกวดร้องเพลงหารายได้เข้าชมรม มีดนตรีในสวน และพูดประชาสัมพันธ์งานของชมรม ปัจจุบันมีชมรม To Be Number One 338 ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One 97 แห่ง พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ด้วย